ศึกยุทธภพของขวัญตรุษจีน
ซินเจียยู่อี่ซินนี้ฮวดไช้ครับอาม่าอากง
ซินเจียยู่อีซินนี้ฮวดไช้คะอาม่าอากง
ตรุษจีนก็เหมือนเดิม กินข้าว แล้วก็กลับ
อย่าโมแต่เล่นใหญ่เลย
ถ้าเช่นนั้นขอให้ของขวัญเป็นตัวตัดสิน
เฮ้ย ไอ้ยา นี่มันพัดลมทาวเวอร์ นิกิโตะ วิชาลมสถานปฐพี ลมแรง เย็นจริง ดีไซน์หรู
นี่มันหม้อนิคิโท วิชา ต้ม ตุ๋น อุ่น ครบจบในหม้อเดียว
โอ๊ย หิวแล้ว
ว้าว นี่มันตู้สแต็กก้อ วิชาจัดระเบียบสยบความรก
โอ้นี่มันโซฟาเฟอร์ดินีโวโน วิชานั่งนอนสองกระบวนท่า
หลอดไฟ แอล อี ดี คารินี่ดวงนี้สว่างไสวทั่วบ้าน
ของดีต้องมีรางวัลนี่คืออ่างเปาของพวกเจ้า
ต้องมีรางวัลในคืออั่งเปาของพวกเจ้า
ว้าว
ว้าว
ตรุษจีนนี้ของขวัญที่ใช่ต้องที่โฮมโปร
โฮมโปร
HomePro Better Living เพื่อชีวิตที่ดีกว่า